วิธีการกรอกใบสมัคร whitelist BeadyCity ทำยังไง ไปดูกันเลย เข้าร่วมกลุ่ม Discord BeadyCity คลิกที่ลิงก์ด้านล่าง description หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าร่วมกลุ่ม หลังจากที่เพื่อนๆเข้ากลุ่ม Discord เรียบร้อยแล้ว ให้ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลย อ่านกฎเบื้องต้นในการใช้ Discord และกดยอมรับ สามารถอ่านเงื่อนไข และวิธีการสมัคร whitelist เพิ่มเติมได้ที่ห้องนี้เลยนะคะ รหัสต้องมีไมค์สามารถเช็คได้ว่ารหัสมีไมค์หรือเปล่าตามคลิปได้เลยค่ะ วิธีการตั้งค่า ความเป็นส่วนตัวและการจำกัดเนื้อหา การสื่อสาร แชทด้วยเสียง ถ้าปิดอยู่อย่าลืมเปิดด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่มีต้องยืนยันอายุก่อนนะ ถึงจะสามารถใช้ไมค์ได้ แล้วก็เข้ามาที่ห้องกรอก whitelist กันค่ะ จะเห็นว่าไม่สามารถกรอกข้อมูลได้ เพราะเพิ่งเข้าดิสมาใหม่ ต้องรอสิบนาทีก่อนนะ ระหว่างรอเราก็ไปเข้ากลุ่ม Roblox กันก่อนเพื่อฆ่าเวลาค่ะ ยังไม่ครบสิบนาทีเลยนี่นา เราก็อย่าลืมไปอ่านกฎประเทศ เพื่อทำความเข้าใจกฎก่อน อ่านคำแนะนำในการยืนยันตัวตนด้วยนะ มาเริ่มกรอกข้อมูลกันเลย กรอกชื่อผู้ใช้หรือ username Roblox สามารถดู username ได้ที่โปรไฟล์ได้เลยนะคะ ตั้งชื่อตัวละครของตัวเอง ใส่อายุของตัวละครที่เราจะเล่น กรอกชื่อเล่นของตัวเอง ชื่อตัวเองนะคะ ไม่ใช่ชื่อตัวละคร กรอกอายุของตัวเอง กดส่ง เมื่อผ่านแล้วจะมี pop-up ได้แบบนี้ สามารถคลิกที่ลิงก์เพื่อเข้าเล่นเกมได้เลยนะคะ ในหน้าเกมก็จะขึ้นว่าเรายืนยัน whitelist สำเร็จ สามารถไปซื้ออุปกรณ์ฟาร์มเริ่มต้นที่ร้านค้าได้เลย แค่นี้เอง ไม่ยากใช่ไหมล่ะ แล้วเจอกันในเมืองนะคะ